สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พิมมี่ศรีอิสานสิพาพี่น้องเข้าสวนผักอีกแล้วจ้า มาจ้ามามื้อนี้พิมสิพาไปเก็บใบแมงลักหรือว่าผักอิตู่บ้านเฮาเนาะค่ะ มาเฮ็ดวิธีถนอมอาหารจ้าพี่น้อง สำหรับประเทศที่น้องพิมอยู่นี่เนาะจ้า มันสิมีอากาศหนาวหลายกว่าอากาศร้อนจ้าพี่น้อง พอถึงหน้าซัมเมอร์มาเนาะจ้า หน้าร้อนน้องพิมก็ฟ้าวตักตวงความสุขไว้จ้า เฮ็ดสวนผักนะคะ ปลูกสวนผักก็ได้ปีละเทื่อจ้าพี่น้อง ดังนั้นแล้วนะคะ พิมก็ปลูกผักไว้หลายๆจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะก็สิพามาเก็บผักอิตู่จ้า หรือว่าใบแมงลักบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องนะคะ สิพาเอาไปเฮ็ดวิธีถนอมอาหารค่ะ เก็บไว้กินได้เบิดปีนะคะ หน้าหนาวหน้าหิมะก็กินได้จ้าพี่น้อง สำหรับวิธีถนอมอาหารเนาะค่ะ วิธีการเก็บใบแมงลักหรือใบผักอิตู่ไว้ให้กินได้เบิดปีเนาะจ้าพี่น้องก็มีแตกต่างกันออกไปหลายวิธีนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอแรกจ้าที่น้องพิมพ์ได้นำเสนอไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้าก็คือการนำไปตากแห้งแบบธรรมชาติจ้า แต่สำหรับมื้อนี้นะคะน้องพิมพ์ก็สิพามาเก็บเฮ็ดอีกแบบวิธีหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลวกน้ำร้อนน็อกน้ำเย็นจ้าพี่น้องแช่ช่องแข็งไว้ถ้ากินเบิดปีจ้า มาเบิ่งนำน้องพิมพ์เด้อค่ะน้องพิมพ์สิพาพี่น้องไปเฮ็ดจ้าว่าเฮ็ดแนวใดนะคะ ขั้นตอนแรกก็พาพี่น้องเข้าสวนผักนะคะ ตัดยอดตัดใบของผักอิตู่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผักชนิดนี้นะคะ แฮ่งตัดแฮ่งแตกยอดหลายจ้ะพี่น้องนะคะ ดังนั้นแล้วก็ตัดใบตัดยอดของเขาออกเนาะจ้ะ หลังจากนั้นแล้วก็เอามาเด็ดจ้ะพี่น้องแยกชิ้นส่วนออกเนาะจ้ะ เด็ดใบเขาออกจากกิ่งจากก้านที่แข็งๆนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการ อ่า นำไปลวกน้ำร้อนจ้ะพี่น้อง ลำดับต่อมาจ้ะพี่น้องหลังจากที่เราเด็ดใบนะคะ แยกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราก็เอามาล้างน้ำทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง ล้างจักสองสามน้ำเด้อจ้ะ เพื่อที่สิบ่ให้มีเศษดินเศษฝุ่นติดนะคะในใบ แช่แข็งพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะ น้องพิมมี่ศรีอิสานก็หาวิธีแหละจ้า แนวใดมันสิได้กินเนาะจ้า ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะมาจ้าพี่น้อง คิดอยากแกงหน่อไม้สดร้อนๆเนาะค่ะ ก็เอาหน่อไม้ที่น้องพิมแช่แข็งไว้นั่นล่ะจ้า กับผักอิตู่แช่แข็งเนาะค่ะ ออกมาแกงกินจ้าพี่น้อง หอมผักอิตู่ก็พอได้คิดฮอดบ้านอีสานเฮาได้ละจ้า หลังจากที่น็อกน้ำเย็นแล้วจ้าพี่น้องนะคะ ก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆจ้า คำว่าปั้นเป็นก้อนๆนี่ก็หมายถึงพอดีคำพอดีสัดส่วนที่เฮาสิเอามาใส่ในแกงจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง เอามาใส่ในอ่อมแนวนี้นะค่ะ ก็เฮ็ดเป็นคำๆเป็นก้อนไว้เนาะจ้า แล้วก็สิพาแพ็คใส่ถุงพลาสติกจ้าพี่น้อง เข้าช่องฟรีซช่องแข็งไว้ได้กินเบิดปีเนาะจ้า